พามาเฮ็ด ตำบักถั่ว เจ เพราะว่า เก๋กินเจ <laughs> กินเจอยู่ค่ะตอนนี้ ก็เลย มาทำอาหารเจกัน ไป มันจะออกมาเป็นรสชาติแบบใดนะ จะตำถั่วเจออกมาให้เบิ่ง แซ่บบ่แซ่บ เรามาดูกัน ใส่แบบพริกค่ะ โขลกแล้ว กินเผ็ด กินเผ็ดแน่ค่ะน้อยนึง ชอบ แล้วก็โขลกค่ะ หามุมไหม สงสัยจะพริก พริกบ่พอ กินเผ็ดเผ็ด พ่อกับแม่บ่อยู่มื้อนี้ พ่อกับแม่ไปไอ้ ซื้อนมให้ควาย ควายกินนมหน่อย ขั้นตอนต่อไปค่ะ บักถั่ว บิดเลยค่ะ บ่ต้องใส่มีด เส้นผม ย้ำอีกแล้วค่ะนี่ ตำเจค่ะ ตำบักถั่ว แต่สูตรเจ แล้วก็โขลกให้เด็กๆ ออกจากโคกหมดละ <laughs> เห็นบ่เนาะมันคือบ่เห็น เหงื่อหรือหยังหรือหมด โอ้เหงื่อไหลปานตัวนี้ร้อนคัก เห็นโคกบ่ แป๊บนึง ตำบักถั่วแดกแล้ว เราก็มาใส่เครื่องเครื่อง ปรุง เอา อีกนิดนึง คลุกหน่อย มีดอยู่ไหน จีจะแปรรูป จะเอาออกเปรี้ยวหวานค่ะเพราะว่า สูตรเจเนาะค่ะ จะออก เพราะว่าเราใส่ปลาแดกกับปูน้ำปลาบ่ได้ สูตรนี้ก็จะเป็น ออก เปรี้ยวๆหวานๆ ขอให้แซ่บก็พอแล้ว เราใส่น้ำปลาไม่ได้เราก็ใส่เกลือแทนค่ะ น่าจะโอเคนะ ก็ น้ำตาล เปรี้ยวหวาน อ่ะ เก็บ ซิมก่อน โอ้ยไก่ <laughs> โอ้ย มันหายแห้ง ตอนบ่อันนี้ก็บ่ได้ขันเด้ มาชิมรส อืม หวานพอแล้ว ความเค็มนิดนึง น่าจะ โอเคแล้ว อืม แซ่บแซ่บ เสร็จแล้วค่ะ ตำหมกถั่วสูตรเจ สูตรอาหารเจ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ มา เรามากินกันเลย ต่อเลยค่ะ ต่อเลย หู้ ฮ้อน เหงื่อแตก เหงื่อ ตำถั่วเจ มาค่ะ กินข้าวค่ะ ตำถั่วสูตรเจ อืม เปรี้ยวหวาน เผ็ด กินเร็ว เพราะว่ากินข้าวพร้อมแม่บ่ได้ เพราะแม่บ่ได้กินเจ กินแต่กับของผู้เดียว อืม แซ่บ แซ่บอยู่เด้อ ใส่แค่นี้ก็ได้ ผู้ใดที่มากินตำไทย ผู้นั้นสิกินตำส้มเจได้ <laughs> เฮ็ดเอาเอง <laughs> เพราะว่าตำไทยมันจะออกเปรี้ยวหวาน อืม โอ้ย เผ็ดสะใจ อ๋อบ่มีไผกินนำเนาะ
เอา กระเป๋าแม่ขึ้นลงมาอยู่หลุม แม่โทรศัพท์
โอ้ย เห็นผ่านอยู่นี่ตัวเนาะ
มันผ่านอยู่เดียวแม่น
ตกกวนมาแล้ว
หืม
ตกกวนมาแล้ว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 อืมอืม
ลดหุ่นไปอีกกิโลหนึ่งอยู่ดอก
พอได้ยัง อุตส่าห์ว่าสิบ่อัน นั่นน่ะมาอีกแล้วแม่เบิด อุตส่าห์เฝ้าเฮ็ด คุณน่ะเสียงนกเกี่ยว
โอ้ยเอาของใหญ่มากเลย
จะไฟใหญ่ไฟหน่อย
อืม ของเขาไปที่ไหนบ้าน
บ่แม่นของใหญ่ของอันนั้นบ่น้อใหญ่มิ้วนี่น้อ บ้านม่วงใหญ่ โก
โอ้
หอดคำ
นั่น มหาสารคามมันสิลงมาฮอดอุบลบ่นี่
หอดเบิดหน่อย แม่น้ำชี แม่น้ำชีไหลลงน้ำมูล
ยี่สิบเก้านาทีมันไปหาแม่มันไสด่าอีอันก็ได้ รอบเย็นจ้าบ่นอนหลับพ่อนอนหลับ เห็ด เห็ดปวก ได้หลายหมู่เติบอยู่
โอ้ยเอาว่าไม่ขี่ มันปดปด
ต้อนรับน้องสาวลูกสาวตัวใหม่อย่างเป็นทางการน้องถุงเงิน ลูกสาว เปิ้นพันล้านวัยสิบห้าเดือนความงามที่ลงตัวฝากติดตามด้วยนะครับ อย่างทักษิณพามควยงามอุบล รู้สึกเป็นที่รัก งามอีหลีแต่เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย
นั่น น้องถุงเงิน
จิ้มแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย